เมื่อคืนนะครับผมไปช่วยน้ำท่วมมานะครับถึงตีสองครึ่งนะครับน้ำท่วมนะครับเราก็วิ่งส่งคนหลายรอบนะติดอยู่ข้างในนะครับแล้วกลับหอไม่ได้นะครับก็ไปส่งตามหอวันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเรามีพี่เอกนำทีมอีกหนึ่งคันนะครับผมวันนี้เราจะไปช่วยคนในหมู่บ้านเราเด็กๆนักศึกษานะครับผมแล้วเมื่อคืนผมก็เห็นนะครับรถดับนะครับมีรถดับมีมอเตอร์ไซค์ที่แบบเสียหายประมาณนี้ครับผมเมื่อคืนนะครับจากมังกรมังกรจะกลายเป็นฮีโร่นะครับผมผมจะเอามังกรคันนี้ให้เป็นฮีโร่นะครับไปช่วยคนนะครับวันนี้เราตั้งชื่อภารกิจเลยดีกว่าภารกิจพาคนกลับบ้านนอนนะครับผมนี่ดู
ใช่ครับ ในรถดับทั้งนั้นอะ
หนึ่งครับ ก็ เรื่องท่วมนะแต่น้ำลดแล้วนะครับมันก็ดูแบบไม่มีอะไรนะครับแลกเครื่องนะครับใครอยากได้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ที่ทำแล้วนะครับมาแลกผมไปฟรีๆเลยผมยกให้เลยนะครับแล้วเครื่องที่จะมาแลกกับผมนะครับขอเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย สามพัน ขอเดิมๆนะครับ สวัสดีครับผมจริงๆนะครับวันนี้เรามีนัดกันนะครับทำโฟล์คสวาเกนกอล์ฟให้เป็นปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยเรากำลังเตรียมอุปกรณ์แล้วแล้วคราวนี้ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนะครับผมไปช่วยน้ำท่วมมานะครับถึงตีสองครึ่งนะครับใครที่ดูไลฟ์สดผมก็อาจจะรู้ว่าเมื่อคืนผมช่วยน้ำท่วมมานะครับ วันนี้นะครับจริงๆเราก็ส่งคนไปหลายรอบแล้วนะ
ใช่
น้ำท่วมนะครับเราก็วิ่งส่งคนหลายรอบแล้วนะตอนนี้เราก็ มาถึงดอนเมืองเลยอ่ะตอนนี้เราอยู่สงประภานะครับผมเนี่ยพาดูอ่ะดูก่อนสงประภานี่น้ำท่วมแบบหนักมาก ดูก่อน นะ
หนักพอมันกว่ามึงอีกมั้งพี่เนาะ
เออเหมือนหนักกว่าเมืองเอกนะ
ใช่
แล้ววันเนี้ยเมื่อกี้นะครับมูลนิธิโทรมาบอกว่าวันเนี้ยน้ำจะท่วมหนักกว่าเดิมแล้วให้ผมออกไปช่วยนะครับผมผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันเนี้ยเบรกพกกอล์ฟก่อนดีกว่านะครับเบรกก่อนเราเลยจะมาทำรถคันนี้อ่ะพาไปดูก่อน เด็กนักศึกษานะครับที่ติดอยู่ข้างในนะครับแล้วกลับหอไม่ได้นะครับก็ไปส่งตามหอหรือว่านักศึกษาที่ไม่ได้นอนในมหาลัยมอรังสิตหรือว่าไม่ได้นอนละแวกใกล้เคียงนะครับผมก็ไปส่งบนถนนมานะครับแล้ววันนี้ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ผมจะเอารถสองคันนะครับไปช่วยคนนะครับเนี่ยเมื่อคืนผมก็เอาคันนี้ไปช่วยนะครับผมแต่วันนี้เราจะมีอีกหนึ่งคันนะครับเนี่ย วันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเรามีพี่เอกนำทีมอีกหนึ่งคันนะครับผมวันนี้เราจะไปช่วยคนในหมู่บ้านเราเด็กๆนักศึกษานะครับผมแล้วก็คนในหมู่บ้านนะ
ใช่ครับ ใช่
อ่าวันนี้เราจะทำความดีเพื่อสังคมนะอ่ะฝากติดตามด้วยครับว่าวันนี้ผมไปช่วยใครบ้างอะไรยังไงนะครับก็เลยขอเบรกโฟล์คสวาเกนกอล์ฟเป็นปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับเมื่อคืนนะผมเอาคันนี้ไปช่วยมา
ครับผม
เนี่ยเมื่อคืนนะครับแล้วเมื่อคืนผมก็เห็นนะครับรถดับนะครับมีรถดับมีมอเตอร์ไซค์ที่แบบเสียหายประมาณนี้ครับผมเมื่อคืนนะครับอันนี้นะขนาดอู่ผมตอนนี้เนี่ยอันนี้ตอนนี้นะน้ำยังไม่แห้งดีเลยเห็นไหมอันนี้น้ำยังไม่แห้งดีนะ แล้วคิดดูดิมูลนิธิโทรหาผมบอกว่าคืนนี้คือพายุมันจะเข้านะครับผมอาจจะ อันเดิมมันยังไม่ลดอ่ะแล้วอันใหม่มันจะเข้ามาครับมันอาจจะท่วมหนักกว่าเดิมนะครับผมก็เลยคุยกับช่างว่าเฮ้ยวันนี้เราไม่ต้องทำงานกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะทำรถไปช่วยคนดีกว่านะครับผมไปพาไปดูกันก่อนว่าวันนี้ผมจะทำคันไหนไปช่วยคนนะฮะอ่ะคันนี้นะครับก็คือหลายคนอาจจะรู้จักแล้วรถคันนี้ของผมนะครับก็คือเขี้ยวกุดนะครับ วันนี้นะครับจากมังกรมังกรจะกลายเป็นฮีโร่นะครับผมผมจะเอามังกรคันนี้ให้เป็นฮีโร่นะครับไปช่วยคนนะครับวันนี้ตอนนี้นะครับเราจะยกสูงขึ้นนะครับต่อ ถ้าประมาณนี้ ดันน้ำดับแน่นอนนะครับวันนี้เราก็เลยจะยกสูงนะครับเพื่อจะไปช่วยน้ำท่วมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับว่าวันนี้เราทำอะไรกับรถคันนี้บ้างนะครับผมเตรียมตัวที่จะไปช่วยน้ำท่วมเดี๋ยวเจอกันนะครับเย็นนี้
You can pray, you can hide, you can do your best. We don't know what the aliens want yet. All I know is that I will fight them. We'll survive this. Let's make 'em pay. There's only room for one species in this place, and that's us. We'll send them back to where they came. We ain't gonna be their slaves, we ain't giving up. We're not done, let's make 'em pay. There's only room for one species in this place, and that's us. We'll send them back to where they came. We ain't gonna be their slaves, we ain't giving up. I'm getting out of this basement. I got my gun and I'm gonna save us, my children and my wife. I've been waiting my whole life for this moment. I knew that it was coming. My boss said that I was bugging when I said that they were watching us. Now he's the one who's running, and we're gonna get the last laugh. I'm fighting back.
I'm fighting back. Let's make 'em pay. There's only room for one species in this place, and that's us. We'll send them back to where they came. We ain't gonna be their slaves. We ain't giving up. We're not done. Let's make 'em pay. There's only room for one species in this place, and that's us. We'll send them back to where they came. We ain't gonna be their slaves. We ain't giving up. All on my sheets. Washing machines broke like it wants me to sleep in my pipe, like it's making a bed in my soda pie. My bubble trouble. No, no.
ตอนนี้ก็ยกสูงได้ในระดับหนึ่งนะครับ พอจะไปช่วยน้ำท่วมได้อยู่นะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นคันนี้เขี้ยวกุดนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้แปะสติกเกอร์มูลนิธิแล้วนะครับ นี่นะครับผม เราก็อยู่ร่วมกตัญญูนะครับผมอยู่กับเฮียป๊อปนะครับผม ก็คือพี่ชายที่น่ารักที่สุดนะครับ ของปทุมธานีนะครับผมเฮียป๊อปนะครับผมใครก็รู้จักนะเนี่ยนี่ครับร่วมกตัญญูนะครับ เราอยู่ทีมร่วมกตัญญูกับเฮียป๊อปนะครับผมวันนี้เราจะไปช่วย เราเราดูสถานการณ์หน่อยตอนนี้ฝนเพิ่งเริ่มลงเม็ดนะครับ เราไม่รู้ว่าฝนจะตกหนักหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยหลักๆเลยเราก็เห็นแบบน้ำมันยังไม่ค่อยน้ำมันก็ลดแหละแต่คือมันยังอยู่ครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีนึงว่าฝนจะตกไหมถ้าฝนตกเราถึงจะภารกิจนี้ เราตั้งชื่อภารกิจเลยดีกว่า ภารกิจ พาคนกลับบ้านนอนนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่า อยากจะกลับบ้านแล้วกลับไม่ได้อะไรเงี้ยเราจะเอาทุกคนเนี่ยกลับบ้านนะครับผมโอเคครับผม
Like it wants me to sleep in my pop, like it's making a bed in my soda pop. My bubble trouble.
ตอนนี้เราก็มาช่วยน้ำท่วมแล้ว แต่ก็ดูแล้วหน้าน้ำมันลดแล้วเนาะน้ำลดแล้วนะครับผม
ตอนแรกเรานึกว่าฝนมันจะตกไงเห็นเขาแจ้งมา
อ่า
แต่รถยังเข็นกันอยู่นะ
อ่าดูน้ำท่วมเมื่อวาน
เราอะเตรียมไว้ก่อนเพราะว่าเห็นเขาแจ้งมาว่าน้ำมันจะท่วมอีกฝนจะตก
ใช่ใช่
เราก็เลยทำรถมาไว้รอ
ใช่ทำรถไว้รอ
เนี่ยพี่ รับไหม
นะครับ
ไปไหม
เขาขอแจ้งมาว่า
ไปไหมพี่
ฮะโอ้ไม่ไปดูดีมอไซค์ก็อยู่นี่กัน
อ๋อ
อ่า
เมื่อคืนเราก็มาช่วยแล้วเมื่อคืน เมื่อคืนฝนมันตกด้วยไงเนาะ
ใช่ใช่
แต่นี้ฝนไม่ตกไงเมื่อคืนมันมันมันแบบมันยิ่งกว่านี้เนาะ
ใช่ใช่
แต่อันนี้มันผ่านพ้นไปแล้วไง นั่นแหละ ก็เลยแบบไม่ค่อยหนักนะครับ ไม่หนัก อ่าเห็นแต่รถก็ดับเยอะเนาะมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยดับเยอะ
เงี้ยบ้างอะ
สวัสดีครับ นี่นะครับ ก็เราก็จะเจอพวกน้องๆในหมู่บ้านนะครับ
โอ้โหดูมอไซค์ดิพี่
นี่ดู
ในรถดับทั้งนั้นมา
นี่นะครับ ก็ แต่น้ำลดแล้วนะครับมันก็ดูแบบไม่มีอะไรนะครับเพราะคืนมันลึกกว่านี้ไง
ใช่ เมื่อคืนเป็นไงบ้างพี่ไหนเล่าให้คนดูฟังหน่อย
น้ำลดแล้ว โอ้โห เมื่อคืนก็ ฝนก็ตกด้วยอ่ะ แล้วหลายคนนะน้องๆหลายคนแบบอยู่ข้างๆแล้วแบบว่ากลับบ้านไม่ได้กลับหอไม่ได้เราก็อาสาไปส่งนะครับ
ใช่
บางบางคนอย่างไกลเลยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้โห เราก็ไม่เป็นไรน้องเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะให้น้องกลับบ้านนะครับ คือภารกิจเราก็คือพาน้องกลับบ้านนะครับ พาน้องกลับบ้านนอน นะครับ บ้านใครบ้านมันนะครับผม อ่า นี่นะครับ วันนี้เราก็มา survey อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าแต่เขาบอกว่าวันนี้ ฝนจะตกนะครับ เราก็ลองมาดูก่อนนะครับ ก็
มาดูสถานการณ์ก่อน
มาดูสถานการณ์ก่อนเมื่อวานมันตกหนักจริงๆเลยนะตั้งใจมาช่วยแหละแต่คือ
ก็
อ่าในในเมื่อแบบว่า มันไม่ได้ตกเนาะก็ดีไปเนาะ
ใช่
ใช่ใช่
มันไม่ใช่ว่าเราจะให้ตกนะมันไม่ตกไงดีแล้ว
ใช่
ใช่ดีดีกว่าด้วยด้วยซ้ำ
เออ เออ ดีกว่านะครับ มันไม่ตกก็ดีแล้วนะครับ
แต่เราก็เตรียมตัวไว้
เราก็ ใช่เราเตรียมตัวไว้นะครับอ่าวันนี้เราก็ ประมาณนี้ทบทวนแบบ ที่แค่นี้ต่อการนะ เมื่อคืนอ่ะท่วมยันเกาะกลางอะไรนี้น้ำก็ลดไปเยอะแล้วนะครับผม เราก็เลยแบบไม่รู้จะ ช่วยยังไงนะฮะ
อ่าเดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน
อ่ะแล้วก็ภารกิจของเรา
เราดูสถานการณ์ก่อน
อ่ะดูสถานการณ์อีกทีแล้วว่าคืนนี้ฝนจะตกไหมนะครับ ถ้าคืนนี้ฝนตกก็อาจจะเป็นช่วงพรุ่งนี้เช้านะครับ เราอาจจะมาช่วยคนที่แบบว่า จะเข้ามาข้างในนะ
ใช่
หรือว่าช่วงบ่ายเดี๋ยวเราจะออกมาอีกรอบนึงนะฮะ โอเคนะครับภารกิจของเราวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะวันนี้นะครับเราจริงๆเราตั้งใจจะไปช่วยน้ำท่วมนะครับ แต่น้ำลดแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา standby ไปก่อนนะครับเผื่อน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้เรายกก็ยังไม่สูงมากนะครับแล้วเกิดปัญหาอย่างหนึ่งถึงคนขึ้นผมก็ไม่ขึ้นอยู่ดีนะครับเพราะรถคันนี้ควันดำนะครับผมอ่ะนี่นะครับเราก็เมื่อกี้เราโพสต์ไปแล้วแหละโพสต์แลกเครื่องนะครับใครอยากได้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ที่ทำแล้วนะครับมาแลกผมไปฟรีๆเลย ผมยกให้เลยนะครับ ก็คือรถคันนี้ไล่ข้างมาแล้วมีหัวฉีดแล้วนะครับ มีเทอร์โบแล้วนะครับใครอยากได้แบบรถแรงๆนะครับ เครื่องแรงๆนะครับ มาแลกกันได้เลยครับ แต่รถคันนี้มีเล่มมีทะเบียนนะต้องบอกก่อนนะครับผม แล้วเครื่องที่จะมาแลกกับผมนะครับ ขอเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย สามพัน ขอเดิมๆนะครับ แบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ผมจะเอาไว้ช่วยน้ำท่วมเอาไว้ช่วยคนเอาไว้ขนของนะครับผมอ่ะภารกิจของเราวันนี้ก็ คือน้ำลดแล้วนะครับ ก็คือยังไม่ได้ช่วยใครนะครับ อีกอย่างคันนี้ก็คงช่วยใครไม่ได้เพราะตอนนี้แบบควันดำแล้วก็รถแรงเกินไปนะครับผมไม่ดีนะครับผมก็ หลักๆเลยมีคันนู้นนะครับเอาไว้ช่วยน้ำท่วมแน่นอนนะครับเรา standby ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคันนี้นะครับเราจะยกให้มูลนิธิไปนะครับเราก็คือรถคันนี้เราจะเป็นรถมูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วนะครับผมอ่ะใครที่แบบว่าสนใจเครื่องก็สามารถติดต่อหาผมได้นะครับศูนย์ แปด สอง สาม สอง สอง สาม ห้า แปด เก้านะครับเอาเครื่อง สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน มาแลกกัน หนึ่งจุดเก้า ฟรีนะครับใครที่แบบว่าอยากจะได้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ที่ทำแล้วนะครับมีหัวฉีดมีไล่ข้างนะครับคือแบบแรงแล้วอะนะครับใครไปดูคลิปที่ผมแข่งกัน หนึ่งจุดเก้า ก็ได้ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ อะคันนี้ผมแดก สองพันยี่สิบ อะนี่นะครับใครที่แบบอยากได้เครื่องแรงก็มาเลยนะครับผมอ่ะส่วนคันนี้นะ standby ไว้ก่อนนะครับ เผื่อมีน้ำท่วมมีอะไรเราก็จะเอาคันนี้ไปนะครับผมนี่ standby ไว้ก่อนนะครับแต่ขอให้มันไม่ท่วมนะครับผมโอเคครับผมกิตซิ่งครับก็ยินดีช่วยเหลือทุกคนนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับสำหรับคนในหมู่บ้านนะครับเอาช่วยแค่ในหมู่บ้านก่อนนะเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเราไปช่วยข้างนอกก็ยังไงเราจะช่วยในหมู่บ้านของเราก่อนนะครับในหมู่บ้านเดียวกันต้องรักกันนะแต่คนข้างนอกเราก็รักเหมือนกันนะครับโอเคครับผมรักกิตซิ่งครับสวัสดีครับ